สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาเสนอโปรเจกต์ หลอด LED ไฟหมุนทรงหม้อข้าวหลอด LED สำหรับ เพื่อนสมาชิกที่ชอบ สไตล์ไฟหมุน เดี๋ยวมา ดูว่า มันหมุนจริงไหม ครับ ผมใช้สีแดงนะฮะแดงแดงแล้วแต่เราก็จะเอา แดงน้ำเงินหรือว่าแดงล้วนหรือน้ำเงินล้วน ลองทำเล่นๆครับ กินไฟน้อย อ่ะคลิปต่อไปผมจะมา รีวิววิธีการทำนะครับ ขั้นตอนการทำยังไง ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ